Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นทุนธนาคารครับ วันนี้ก็ทำนาตัวเองอีกครับ ทางห้วยครับ 6 ไร่ นาหยอดอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็หลังจากฝนตกเมื่อวานครับ นี่ก็ดินเปียกหน่อย อาจจะเหนียวนิดนึงครับ ไม่เหมือนคลิปครั้งก่อนครับ ฝุ่นครับ แต่วันนี้ดินเหนียวครับ เปียก เปียกแรงมากเลยครับ หยอดน่าจะติดฐานอยู่ครับ ติดไอจานหมุนนี่เลยครับ แต่นี่ก็ยังไม่เริ่มหยอดเลยครับ นายาวน่าจะดินเหนียวครับ เพราะมันเป็นดินติดฝั่งห้วยครับ จากคลิปที่แล้วครับ ที่เราไปหยอดมา8 ไร่ครับ ใช้ข้าวประมาณ 30 กว่าโลครับ ก็หมดกระสอบนี้ครับ หมด 1 กระสอบครึ่งครับ นี่ครับ สอบนี้ก็ 25 โล แล้วก็อีกครึ่งกระสอบครับ เมื่อคลิปครั้งก่อนครับ หยอดแบบรถไถนาเดินตามก็ประหยัดกว่าหน่อยครับ ประหยัดกว่ารถไถนั่งขับครับ เดี๋ยวถ้าหยอดไปถึงนายาวไงก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
Audio Jungle.
ครับนี่ก็ได้ หว่านถึง3นาแล้วครับ เสร็จ3นาแล้ว ต่อไปก็เหลือ นายาวแล้วก็นาลอกอีก1นาครับ6 ไร่ของเราวันนี้ครับ วันนี้ก็ ลุ้นฟ้าฝนครับจะตกอีกหรือเปล่าครับ มีดำมากครับ ตกอีกก็จบเลยครับ โดนนายาวก็ดินก็เหนียวครับ จอบมึงเราก็ ดินก็ติดครับ เริ่มจะไม่หมุนแล้วครับ ข้าวของเราก็ยังเหลือครับ ยังหมดไม่ถึง1กระสอบเลยครับ นี่ครับข้าวยังเหลือครับ ประหยัดมาก ต่อไปก็เหลือนายาวครับ ถ้าแดดออก ดินแห้งกว่านี้หน่อยก็สบายครับ ถ้าเสร็จนานี้ก็ ว่าจะไป อีกที่หนึ่งครับ ทางฝั่งถนนบ้านปะฝั่งนู้นครับ ทางนู้นก็10 ไร่ครับ ดูจะมีแรงเดินหรือเปล่า เมื่อคลิปที่แล้วแค่8 ไร่ครับ ถึงกับหอบ ปวดเมื่อยเต็มตัวเลยครับ ครับยังไงก็ลุ้นฟ้าฝนต่อไปครับ ขอให้แดดออกก็แล้วกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ